ทหารเรือจับได้ใบแดงเนี่ยคือตื่นเต้นมากว่าแบบมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยก็คือแต่พอได้เข้ามาพิสูจน์จริงๆมันก็ เราอะตอนเนี้ยเราสมัครอะสมัครอยู่ต่อจนสิงหานี้คือเราครบสี่ปีละ
อ๋อ ตุ้มต่อเหรอ
ใช่ต่อทหารจนจะครบสี่ปีแล้ว
อ๋อ คือมันสูงสุดได้แค่สี่ปีอะเนาะ เขาเอาน้อยไม่ใช่เหรอโรงเรียนชุมพลคือส่วนน้อยเลยที่จะได้อยู่หน่วยนี้ส่วนน้อยเลย
ส่วนน้อยใช่ใช่มาอ่าผัดเราอะมาประมาณสิบสามคนได้ที่เข้าไปอยู่ในชุมพลใช่ก็เหงาเงาหน่อยเพราะว่าไม่มีเพื่อนที่อยู่ในกองร้อยเดียวกันไปเลย
อ๋อแสดงว่ากองร้อยเราตอนนั้นก็คือมีตุ้มแค่คนเดียวที่ไปหน่วยของโรงเรียนจ่า สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องต้อมปลอกแดงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปสัมภาษณ์อดีตทหารเรือเช่นเดิมนะครับแต่คนนี้ได้อยู่โรงเรียนชุมพลทหารเรือแต่ตอนนี้เป็นโรงเรียนจ่าแล้วนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อกรมยุทธศึกษาทหารเรือนะครับไปสอบถามกับเขาคนนี้กันเลยครับ
ครับสวัสดีครับก็ชื่อตุ้มนะครับเป็นทหารเรือสองทับหกหนึ่งแบบว่าอยู่ในศูนย์ฝึกทหารใหม่เป็นรุ่นที่เกือบจะปิดตำนานศูนย์ฝึกแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่พอก็ตอนแรกเป็นทหารเรือจับได้ใบแดงเนี่ยคือตื่นเต้นมากว่าแบบมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยก็คือแต่พอได้เข้ามาพิสูจน์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ฝึกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
จากศูนย์ฝึกเนาะใช่ก็ จากเราได้อะไรจากศูนย์ฝึกเยอะนะคือแบบแบบเรื่องร่างกายความแข็งแรงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ก็นั่นแหละก็ติดใบแดงมาแล้วทีนี้ก็ฝึกฝึกประมาณอยู่ที่ศูนย์ฝึกเนี่ยทหารใหม่เนี่ยประมาณสองเดือนเขาก็จะมีการแยกหน่วยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คือเหมือนตอนแรกเขาก็ให้เลือกแหละว่าเราจะอยู่หน่วยไหนหน่วยไหนแต่ว่ามันมีอยู่หน่วยนึงที่แบบว่า เขาจะคัดเลือกคนใช่ไหมเราอะจบคอมพิวเตอร์มาพอดีแล้วเขาจะเลือกคนที่อยู่บ้านใกล้ใช่ไหม
ครับ
อืมเราก็ไปสมัครตรงนั้นปุ๊บพอเราสมัครปุ๊บเราเป็นคนที่บ้านใกล้ที่สุดจากการไปสมัครตรงนั้นพอเราจบคอมมาเขาเลือกคอมคนที่อยู่บ้านใกล้อืมเราก็ได้เลือกมาเราก็ลงปุ๊บเราได้ปุ๊บ
ครับ
เนี่ย เราก็ได้มาอยู่โรงเรียนชุมพลทหารเรือ อือฮึชื่อเต็มๆว่าโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือ
อืมแต่ตอนนี้เป็นโรงเรียนของนักเรียนจ่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เป็นแบบว่าเปิดสอนนักเรียนจ่าที่แบบสอนจ่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นนักเรียนจ่า
ครับ
ใช่
แล้วของของตุ้มรวมรวมทั้งหมดเลยครับได้ฝึกทั้งหมดกี่เดือน
อืมถ้ารวมฝึกแล้วอ่ะแค่สองเดือนแต่พอเราได้แยกหน่วยปุ๊บเราจะได้แบบว่าแยกหน่วยเนี่ยแยกหน่วยมาเนี่ยเราเป็นทำงานเอกสารละ
อืม
ใช่ใช่เราทำงานอยู่แผนกเตรียมการ
ครับ
ใช่ทำเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนั่นแหละ
อ๋อก็คล้ายเดินเอกสารในบกพันประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมตอนฝึกนี้ฝึกฝึกอะไรครับตอนฝึกฝึกยังไงบ้าง
อันนี้ ตอนฝึกอะเหรอก็มีแบกปืนแปรแถวบ้างนู่นนี่นั่นแล้วก็ชอบชอบที่สุดคือการแบบว่าเขาไปแข่งแปรแถวกันที่หน้าเสาธงตรงนั้นสนุกมากใช่รู้สึกว่าโอเคเลย
อืมแต่ของตุ้มนี้ได้เป็นเป็นทั้งหมดกี่ปีนะครับ
อ่าเราใช้วุฒิปวสอ่ะยื่นไปเป็นแค่ปีเดียวแต่เราอ่ะตอนเนี้ยเราสมัครอ่ะ
ครับ
สมัครอยู่ต่อจนจนจะครบสี่ปีละสิงหานี้คือเราครบสี่ปีละ
อ๋อตุ้มต่อเหรอ
ใช่ต่อทหารจนจะครบสี่ปีแล้ว
อ๋อคือมันสูงสุดได้แค่สี่ปีอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่สูงสุดได้แค่สี่ปีหรือไม่ไม่ไม่เกินอายุยี่สิบห้าปีขึ้นไป
อ่า อืมแต่ถ้าหลังจากนั้นเราก็ก็เราก็สามารถไปสอบจ่าได้
ใช่
อ่า
อยู่ที่ว่าแบบมีจะมีแบบว่าอัตราไหมหรือนู่นนี่นั่นไหมให้เราแบบเลือกสอบลงได้อะไรเงี้ย ใช่
อืมเอ่ออยากถามตุ้มหน่อยครับตอนที่ตุ้มไปถึงศูนย์ฝึกวันแรกอะครับไปถึงปุ๊บ
ครับ
ต้องอยู่ที่ค่ายกี่วันครับถึงจะได้กลับบ้าน
อืมเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเต็มเต็มเลยเดือนหนึ่งเต็มเต็มเลย
อ๋อ ก็ประมาณหนึ่งเดือน
กว่าจะได้กลับมาใช่
ครับ
แต่แบบว่ามันก็ไม่เหงามากเพราะว่าแบบมีเพื่อนๆอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีโทรศัพท์ให้โทรแต่ว่าเขาเก็บโทรศัพท์เรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมก็แสดงว่าเป็นโทรศัพท์เช่าโทร
ถูกต้องเราแล้วที่สำคัญเราเป็นเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่ใช่ตุ้มตุ้มอยู่อ่าอะไรนะผู้ผู้ที่ว่าเอาโทรศัพท์มาให้เช่าอ่ะใช่ไหม
<laughs> ถูกต้อง ใช
อื่มอ่าแล้วแล้วหลังจากที่ตุ้มฝึกเสร็จจากอ่าศูนย์ฝึกอะครับพอย้ายหน่วยครับตุ้มตุ้มเลือกเป็นหน่วยไหน
ใช่ ครับ ตอนแรกเราเลือกไปหน่วยกับเพื่อนเลยเพราะตอนนั้นติดเพื่อนมากก็
ครับ
ไปเลือกเป็นนาวิก
โอ้โห
แล้วก็ ใช่เลือกนาวิกเลยเพราะว่าติดเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เราจำไม่ได้ว่าเราเลือกอะไรอีกอย่างหนึ่งแต่ทีเนี้ยก็คือไปกับเพื่อนไม่ได้จริงๆเพื่อนเราไปนาวิกกันไง
อืม
<laughs> เราได้อยู่ที่นี่แล้วเรามาที่นี่คนเดียวคือโรงเรียนชุมพลเนี่ยเรามาอยู่คนเดียวเลย
อืมเขาเอาน้อยไม่ใช่เหรอโรงเรียนทุกคนคือส่วนน้อยเลยที่จะได้อยู่หน่วยนี้อะส่วนน้อยเลย
ส่วนส่วนน้อยใช่ใช่มารุ่นเรา อ่าผัดเราอ่ะมาประมาณสิบสามคนได้ถ้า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 นับอืมใช่สิบสามคนที่เข้าไปอยู่ในชุมพล
ครับ
ใช่ก็เหงาเหงาหน่อยเพราะว่าไม่มีเพื่อนที่อยู่ในค่ายเดียวกันไปเลยอยู่ในกองร้อยเดียวกันไปเลย
อ๋อแสดงว่ากองร้อยเราตอนนั้นก็คือมีตุ้มแค่คนเดียวที่ไปหน่วยของโรงเรียนจ่า
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม แต่จริง
ก็คือเหงาเหงา
ไปคนเดียวมันก็เหงาๆเลยเนาะ
ใช่เหงาอยู่แล้วก็ต้องไปปรับตัวใหม่
ครับ ตอนตุ้มไปอยู่ที่ค่ายอะครับเขาแจกอะไรบ้างครับเช่นของใช้อ่ะมีของใช้อะไรให้เราบ้าง
ครับ อื มจากค่ายศูนย์ฝึกใช่ไหมถ้าเป็นศูนย์ฝึกอ่ะเขาก็จะมีแบบว่าไม้แขวนเสื้อ
ครับ
อ่าขันอาบน้ำสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่แบบเขาเตรียมให้แบบพวกของเครื่องใช้ส่วนตัวผ้าขาวมงขาวม้าอะไรอย่างนี้
ครับเงิน
ใช้ส่วนตัวที่เขาแจกแทบไม่ต้องซื้อแต่ว่าเราก็อาจจะเตรียมของเราไปด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่าเงินเงินสดจำเป็นต้องเตรียมไปไหมครับมีน้องๆถามมาว่าเงินสดต้องเอาไปไหมพี่เพราะว่าของทหารบกไม่ไม่ได้ใช้เงินสดเลยเลยอยากจะถามพี่ตุ้มอะครับว่าเงินสดเราต้องเตรียมไปดีไหมหรือว่ายังไงครับ
อืม ถ้าส่วนถ้าเป็นส่วนในเงินสดนี่คือตอนแรกเราคิดว่าอ้าวไม่จำเป็นหรอกว่าเข้าค่ายมันจะมีแบบว่าเอ้าเราจะไปซื้อของนู่นนี่นั่นได้ยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่พอเข้าไปแต่พอเข้าไปปุ๊บอ้าวมันต้องใช้นี่นะเงินสดเราก็แต่เราอะเตรียมไปอยู่แล้วแต่คิดในใจว่าเออมันจะต้องใช้หรอวะแต่เราเตรียมไปประมาณสองพันตอนนั้น
ครับ
อืมใช่เพราะว่าก็ไปซื้อของแบบว่ามันจะมีร้านค้าคือหรือเรียกว่าพันธุ
พัน
ร้านค้าหรือพันธุใช่ แล้วก็มีของในกองร้อยที่แบบว่ากองร้อยเราจะมีแบบว่าร้านร้านค้าสวัสดิการอีกให้เราซื้อของในกองร้อยกินได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับสมมุติว่าบางคนเขาอ่าไม่ได้เตรียมเงินสดไปเลยอ่ะเราอย่างน้อยๆเราก็สามารถติดค้างได้อยู่ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าบางคน ใช่อย่างน้อยๆเขาจะให้เราเซ็นเซ็นไว้ได้ใช่ติดค้างหรือว่าเซ็นไว้ได้ถูกต้อง
อืม
เขาจะมีคนขายจดไว้อยู่แล้ว
อ๋อก็จะไปหักจากเงินเดือนของเราอีกทีหนึ่ง
ใช่อะใช่จ้ะ
ครับ
ถึงโรงเรียนชุมพลเหรอก็คือเขาอ่ะจะมารับจะมีรถอะรถหน่วยจากโรงโรงเรียนชุมพลมารับในศูนย์ฝึกทหารใหม่
ครับ
ใช่พอเราไปถึงที่นู่นปุ๊บเราก็ได้ไปที่ห้องกพไปกรอกประวัติไปกรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ปุ๊บเขาก็มาส่งที่กาบอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ก็จะได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่อยู่ที่กาบอยู่แล้วด้วยแล้วก็ต้องมาปรับตัวใหม่ปรับเพื่อนใหม่เพราะว่าเราก็ไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> ใช่ใช่
อ่าแล้วระหว่างระหว่างอยู่ที่ศูนย์ฝึกกับอยู่โรงเรียนชุมพลเวลาที่เราเข้ายามนะครับเวลาชั่วโมงเข้ายามเท่ากันไหมครับ
เอ่อที่ศูนย์ฝึกตอน ชั่วโมงเข้ายาม ไม่เท่ากันเพราะว่าเอ่อชุมพลเนี่ยของของของเราเนี่ยจะมีแบบว่า คนที่ไม่ต้องเข้ายามก็มีคนที่ต้องเข้ายามก็มีอย่างนี้
ครับ
ส่วนทหแบบใช่มันจะแบบว่าเป็นทหารทหารที่เข้ายามกับทหารที่ไม่เข้ายามแต่ว่าตอนแรกอะที่เราเข้าไปอะจะมีทหารที่ต้องเข้ายามที่กาบจะแบ่งเป็น สี่ผัดผัดละกี่ชั่วโมงเนี่ยก็ว่ากันไป
อืมประมาณประมาณกี่ชั่วโมงได้ประมาณสองชั่วโมงไหม
ใช่ ใช่ประมาณสองชั่วโมงคนละสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงต่อคน
แล้วตอนตุ้มอยู่โรงเรียนชุมพลตุ้มได้เข้ายามไหมครับ
ต่อ ส่วนมากเราเราเข้าแต่ว่าจะเป็นการจ้างยามมากกว่า <laughs> เพราะว่าเราก็กลัวใช่เราก็กลัวแบบว่าความมืดด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จ้างยาม อืม ครับ
ใช่เราก็เลยแบบส่วนมากเราจะจ้างยามเข้า
อืมอ่า
ใช่
อ่าอยากถามตุ้มอะครับว่าตอนที่ตุ้มอยู่โรงเรียนชุมพลนะครับสมมุติว่า ญาติจะไปเยี่ยมญาติสามารถไปเยี่ยมเราได้ไหม
อืมถ้าญาติมาเยี่ยมคือมาเยี่ยมได้แต่ว่าส่วนตอนตอนนั้นที่แบบว่าปีแรกๆที่ทุ่มเข้าไปเลยนะมันจะไม่ค่อยมีโควิดจะไม่ค่อยมีอะไรเขาก็จะ แบบว่าแค่แลกบัตรเข้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะเข้าได้ ญาติก็ไปเยี่ยมแต่ว่าไม่ให้ขึ้นไปที่กาดเลยจะอยู่แค่แบบว่าจะขึ้นไปบนหาดเพราะว่าเนี่ยโรงเรียนชุมพลเนี่ยคือหาดอะสามารถเที่ยวได้นะ
ครับ
หาดขึ้นหาดทรายแก้วใช่ สามารถไปเที่ยวได้แล้วก็ไปเจอกันที่ไม่ไม่แผงก็ไปเจอกันที่หาดแต่ตอนเนี้ย เขาจะไม่ค่อยให้มาเยี่ยมเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเนาะ
ครับ
ใช่มันเลยแบบว่าถามว่าตอนนี้มันยังเข้าได้อยู่ไหมมันเข้าได้แต่ว่าตรวจเข้มตรวจเข้มเลย
อ๋อก็คือช่วงนี้จะเข้ายากหน่อยเพราะว่ามันมีมาตรการโควิดเพิ่มขึ้น
อืม ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม
มันก็เลยจะเข้ายากหน่อย
แล้วตุ้มคิดว่าตุ้มจะต่อจ่าไหมครับ
เราถ้าเราคิดเราคิดว่าเราจะต่อจ่าไหมเราคิดว่าเราจะต่อนะแต่ว่าอืมความหวังอาจจะมีน้อยแต่ว่าก็เรากะว่าจะต่อแหละเพื่อแบบว่า ทางบ้านด้วยนู่นนี่นั่นด้วยเนาะ
ครับก็เราเราชอบทางนี้ก็แนะนำต่อไปเลยดีกว่าเพราะว่ามาถึงตั้งสี่ปีแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> เราก็คิดอย่างนั้น
ใช่ก็ ยาวๆไปเลย
อืมก็กะว่าจะต่อไปยาวๆนั่นแหละถ้ามันสอบได้เข้าได้จริง
<laughs> ครับอ่าได้ได้กลับบ้านประมาณกี่วันครับตอนอยู่โรงเรียนชุมพล
ๆอืมแต่ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเมื่อก่อนเนี้ยที่เขาเลือกที่อาย้อนไปจากที่เขาเลือกว่าบ้านใกล้ที่สุดใช่ไหม
ครับ
แผนกเราอ่ะจะเป็นแผนกที่กลับบ้านสิบวันไม่ได้เมื่อก่อนนะกลับบ้านสิบวันไม่ได้เพราะว่า จะกลับเป็นเสาร์อาทิตย์เอา
ครับ
อืมทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วกลับบ้านเสาร์อาทิตย์
อ๋อก็คือได้กลับบ้านทุกอาทิตย์
เกือบทุกทุกอาทิตย์ใช่เมื่อก่อนแต่ตอนนี้คืออะไรเปลี่ยนแบบโควิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะประมาณสองเดือนครั้งหรือว่าเดือนครั้งครั้งหนึ่งก็จะปล่อยสิบวันอะไรประมาณนี้
อ๋อก็เดือนหนึ่งก็ได้กลับประมาณสิบวัน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม อ่าอยากจะให้พี่ตุ้มแนะนำน้องๆรุ่นหลังที่กำลังจะสมัครไปเป็นทหารหน่อยครับควรจะเตรียมความพร้อมยังไงต้องเตรียมอะไรไปบ้างพี่ตุ้มแนะนำตรงนี้หน่อยครับ
อ่าถ้าให้พี่แนะนำเลยนะ การเตรียมความพร้อมของทหารเนี่ยไม่ว่าจะทหารเรือทหารบกหรือทหารอากาศมันมันมีข้อแตกต่างกันแต่ว่าการเตรียมความพร้อมนี่คือทุกอย่างเราเตรียมไปอ่ะอย่างพี่แนะนำนะอย่างเช่นกางเกงในพวกเครื่อง อะไรที่เราแบบว่าของใช้ส่วนตัวของเราเนี่ยถ้าเราเอาไปได้ก็คือเอาไป
ครับ
เพราะว่าบางบางอย่างของใช้ส่วนตัวที่เขาแจกมาเราอาจจะใช้ไม่ได้
อื
อือฮึ
ม
ถูกต้องแล้วก็แต่ว่าบางอย่างก็คือใช้ได้แต่ว่าส่วนเงินนี่คือจะเตรียมไปไม่เตรียมไปก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเตรียมไปก็ต้องเก็บไว้ดีๆใช่ส่วนเรื่องเตรียมความพร้อมเนี่ยแหละเรื่องแค่พวกนี้แหละส่วนสมรรถภาพร่างกายอย่างเงี้ยเราจะมาดูกันอีกทีที่ค่าย
อื
<laughs> ว่าต่างคนไหวไหมอะไรไหมแต่ว่าถ้าใครมีโรคประจำตัวสามารถเอายาไปได้นะยาแบบของเราอะ
ม ครับ
ถูกต้องยาแก้โรคประจำตัวใช่ใช่
อืม
ใช่
ผ้าผ้าเช็ดตัวจะเอาไปดีไหมครับผ้าเช็ดตัว
ส่วนมากผ้าเช็ดตัวก็ถ้าแบบว่าเอาไปเผื่อด้วยก็ได้นะผ้าเช็ดตัวเผื่อว่าเราแบบไม่ชอบเป็นผ้าขาวม้าที่เขาแจกอ่ะเพราะผ้าขาวม้าจะไม่ค่อยซับน้ำใช่ไหมอย่างของที่ค่ายแจกอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยซับน้ำก็เอาไปด้วยได้ก็ดี
ครับ อืม
ใช่จากประสบการณ์ของพี่นะความคิดของพี่นะอะไรอย่างนี้
ครับ เงินสดก็คงแนะนำว่าให้เอาไปอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ยังคงแนะนำว่าสมควรที่จะเอาไปเนาะของใช้ส่วนตัว
ครับ
บางอย่างที่จำเป็น
อืม ขอขอบคุณพี่ตุ้มมากนะครับที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์เรื่องราวการเป็นทหารของเรามาให้น้องๆรุ่นหลังได้รับชมกันเพื่อเป็นทางเลือกก็อยากขอขอบคุณพี่ตุ้มมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อ่าหลังจากดูคลิปจบแล้วนะครับ ต้อมปอกแดงก็จะขอให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับต้อมบอกแดงนะครับขอบคุณครับ